สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Game PARANOIAC นะฮะ part ที่หกแล้วมั้งนะฮะ ก็วันนี้นะฮะผมจะบอกว่าผมได้ซื้อหูฟังมาใหม่นะฮะ ก็ได้เปลี่ยนไมค์ด้วยแหละ ไมค์ตัวเก่าไม่ใช้ละ เสียงมันช็อตนะฮะ ก็จะลอง test ไมค์ที่ติดหูฟังนี่ดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นเสียงมันจะดีแค่ไหน แต่ผมว่าผมเดานะเสียงมันคงไม่ดังเท่าไหร่แหละ อืม เดี๋ยวผมก็จะลองไปเพิ่มเสียงในไอ้นี่ดูนะฮะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ เราก็ได้ไปเก็บกุญแจในจากเปียโนนะครับ แล้วผมก็เล่นไปได้สักพักแหละ หลังจากปิดคลิปแล้วนะฮะ ก็ได้ยินเสียงเปียโนดังขึ้นนะฮะ เนี่ย ได้ยินป่ะ และแม่งหูฟังอันใหม่นี่แม่งเสียงแม่งอย่างดังนะฮะ ผมแม่งโอ้โห ฟังไม่ได้เลย อือหือ แต่ยังไงก็ต้องลงไปเล่นนะฮะ น่าจะห้องนี้แล้วมั้ง อ้าวใช่ แป๊บแป๊บแป๊บ ขอเซฟก่อน นะฮะ และที่สำคัญก็คือมันจะมี อืม ยาออกมาแล้ว <laughs> ฉันขยับไม่ได้อะ มีอะไรบางอย่าง จับขาฉันไว้ Check off check off check off อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีหน้าปีศาจ อุ๊ย เอาละ อ้า แผ่น แผ่น อือ อือ no stay away อือ มันรัด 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 อืม ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ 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 ไปห้องญี่ปุ่น ห้องจีนโบราณ ไปแล้ว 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 โอ้โห แหลก แหลก ช่วงนี้แฟบเป็นไรไม่รู้นะครับ มันจะ แคส Game อะไรก็ช่าง มันจะดึงสเปคเครื่องนะฮะ อุ้ย ไอ้เหี้ยยังตามมาได้อยู่นะ เฮ้ย เออ น็อต ส่งมา ไอ้เหี้ย กดผิดนะฮะ มือลื่น มือลื่น ซื้อเป็นพิมพ์ใหม่ด้วยนะฮะ โทษทีนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ฉันได้ยินเสียงเปียโน What is about อืม มาละ มาละ ฉันขยับไม่ได้ มีอะไรบางอย่าง อุ้ย ไม่ให้พูดเลยนะ พูดมาหลายรอบ check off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  ไอ้เหี้ย อาร์คแพน แพน ไปแล้วมึง ไปแล้ว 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 stay away แล้ว stay away stay away ไอ้เหี้ยมันลัดได้ว่ะ มันไม่ใช่ลัดดิ มันกลับทาง น้ำลายไหลครับ พูดมาก ไอ้เหี้ย เราต้องไปหลบที่ไหนดีวะ ที่นี่ไม่มี หลบในนี้ดีกว่า อุ้ย ไอ้เหี้ย อือหือ เอาละ มันมาโผล่ทางนี้เราต้องออกทางไหนดีวะเนี่ย สมแวร์ สมแวร์แล้ว สมแวร์แล้ว สมแวร์ อุ้ย ไอ้เหี้ยแป้นพิมพ์แม่งลื่น <laughs> ตายหลายรอบแล้วเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วตายบ่อยเท่าเกมนี้นะฮะ อือหือ ไอ้เหี้ย กูต้องเอาใหม่เนี่ย เซฟดักหน้าเลยมึง มาครับ มาเลย เตรียมพร้อมแล้ว เอ้ย เออ อุ๊ย เช็คออฟ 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 ออฟปองศักดิ์เหรอ อุ๊ย ไปแล้ว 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 นี่ มัน มันเดินบนโซฟาได้ เอ้ย ผมรู้แล้ว เราลองมาหลบใน เอาไอ้เหี้ยมาที่เดิม ลองหลบห้องข้างล่างดู แต่ผมกลัวมันจนมุมมาเดะ เอ้ย หลบแถวห้อง เอ้ย นี่ห้องน้ำไม่ได้ ไม่ได้ จำได้ว่าเป็นห้องน้ำ ไอ้เหี้ยห้องนี้อีก หลบ มันจะเห็นเปล่าวะ อย่านะเว้ย หลายคนคงสงสัยว่าทำ เอ้ย หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเจอผีที่ผมไม่กลัวนะ คือพอดีผมเปิดเสียงเบาไว้ เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงแป๊บนึง อือหือ เสียงดังขนาดเสียงตีนยังได้ยินนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้วมึง ตัวห้องนี้เปิดได้เปล่า ไอ้เหี้ยห้องเปียโน ห้องเปียโน โอ้ยเหี้ยมันเดิน เดินละโซฟาได้ อุ้ย อุ้ย เสียว เสียวสลังเลยมึง อือหือ เดี๋ยวขอหลบ ขอหลบ ไอ้เหี้ยมันหลบไม่ได้ ลงห้องนี้ก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ฉันไม่สามารถซ่อนได้ตอนนี้ เฮ้ย เรารู้แล้วครับ เราซ่อนห้องนี้ได้ เอาไอ้เหี้ยมัน <laughs> กะจะหลบหลังต้นไม้นิดหน่อย เนี่ยฮะ อุ๊ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ กะจะแบบขี้เกียจนิดนึงอะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเสียงแม่งก็เบาอยู่ดี ผมไม่ว่าเสียงเกมไม่ดังหรอก แต่เอ้ย เสียงเกมไม่เบาหรอก แต่ว่าเสียงผมเนี่ยเบา งั้นผมขอลุกไปเปิดไฟก่อนดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งหลอนนะฮะ เปิดแอร์ด้วย <laughs> หลอนจัด อืม มา มาเลย มาเลย ผมก็ขี้เกียจตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะจำได้หรอว่าผมจะต้องตัดท่อนนี้ไป เออ ช่างแม่งเหอะ อุ๊ย I can move something check off check off ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไม่นะ ไม่นะ อย่า อย่ามา อย่ามา ไปแล้ว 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 มึง มึง อุ๊ย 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 มีการสั่น มีการสั่น หลบแม่งอะ เฮ้ย อย่านะเว้ย อย่าเด็ดขาด เฮ้ย เปิดไมค์ยังวะ อุ๊ย ไอ้เหี้ยกำลังดู อ้า ฉันต้องหาที่ซ่อน ไอ้เหี้ย กูยังไม่ทันได้เปิดประตูเลย แม่งเอ้ย เกมหานี่ รอบสุดท้าย ขอรอบสุดท้ายครับ ผมยังไม่รู้ที่ซ่อนเลยเนี่ย ที่ซ่อนแม่ง เราจะต้องไปซ่อนที่ไหนดี ห้องนอนเรามั้ง เฮ้ย เราลองไปห้องนอนเราดูฮะ น่าจะใช้ได้ห้องนอน ไอ้เหี้ย ลืมไปมันต้องไปทางโน้น ไอ้ <laughs> เหี้ยลืม โทษโทษโทษ กำเบย ไอ้เหี้ยบ้านมึงออกแบบมาให้มีลูกศรบ้างนะ เอาอะไรมาติดไว้ก็ได้อะ ลืมนะฮะ ลืมว่าไปทางข้างซ้ายไม่ได้ มันต้องไปข้างขวา เฮ้ย อ๋อ อย่านะเว้ย no stay away นะ stay away stay away ไปแล้ว ไปแล้ว Let go it down little bee เอ้ย เชื่อเชื่อ ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด อุ้ยเหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ย ตะกี้ทำไมมันเข้าไม่ได้ เอ้ย คลิปนี้กูจะเปลืองที่ว่างไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ตายอย่างเดียวเลย เอ้ย เช็ค เช็ค เช็คออฟ ไปละ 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 อ้าว ยังไม่ได้ไป no stay away กูพูดมากี่รอบแล้วคำว่า stay away เนี่ย stay away เออ เออ อืด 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 ต้มมาทิ้งไว้ ไอ้เหี้ยล็อกเก็ต อีก ซ่อนในตู้ด้านนี้ เออ เอ้ย อืม จอมืดไปหมดละ เอ้ย มันยังมาได้ ไปแล้วกูต้องไปหาที่ซ่อนที่ไหนสักที่หนึ่ง ห้องเก็บของเหรอวะ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ เออ กูล็อก กูไม่ได้ล็อกเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าล็อกยังไง ทุย อืม อุ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย ให้กูไปซ่อนที่ไหนแล้วเว้ย ตาย ซ่อนที่ไหนดีวะเนี่ย อืม มันจะมีที่ให้ซ่อนมาวะ เดี๋ยวผมขอไปดูแต่ละที่ในบ้านที่มันจะให้ซ่อนนะฮะ ที่แรกนี่ก็เป็นที่นี้ ซึ่งเราโดนจับไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ห้องน้ำอะ ห้องน้ำชักโครกเหรอ คงไม่ได้ เล็กไป หัวมุดไม่ได้นะฮะ ในห้องครัว เอ้ย ในห้องนี้มีตู้นี้นะฮะ ที่จะซ่อนได้ ส่วนในห้องนี้นี่ก็จะเป็นข้างล่างนี่ แล้วก็ตู้พวกนี้นะ ตู้พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะซ่อนได้หรือเปล่า ตู้เย็นคงซ่อนไม่ได้อะ อืม ห้องทานข้าวไม่มีอะไรให้ซ่อนนะฮะ มันก็เก้าโมงอยู่เนี่ยทั้งคืนทั้งวันเนี่ย เป็นน้ำบ่อซ่อนได้วะ อ๋อ ไอ้เหี้ย เสียงพื้นดินแม่งตุบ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  หูฟังผมผมมันใหม่นี่มันเน้นเบสนะฮะ ซึ่งแบบ ไม่ต้องกลัวเสียงแหลม อืม ดูทีวีไว้เนี่ย ตรงนี้ก็ซ่อนได้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะ มันจะหาได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปในห้องน้ำก่อนแล้วค่อยไปไอ้ที่สองช่องนั้นเล็กๆนะฮะ ตรงนี้ซ่อนไม่ได้สักที่ เอ้ย มีโต๊ะ มีโต๊ะซ่อนได้ โต๊ะนี้ซ่อนได้ ในห้องนี้มีสองที่ แล้วก็โต๊ะ ใช่ป่ะเนี่ย อุ๊ย ลืมไป มีในนี้อีก ซ่อนที่ไหนได้ ซ่อนไหนได้บ้างวะเนี่ย ซ่อนไม่ได้สักที่เลยมึง ห้องนี้อ่ะ ห้องนี้มีใต้โต๊ะนี้อาจจะซ่อนได้ เอาไอ้เหี้ย กูไม่รู้รหัส มึง รหัสอะไรไม่รู้ เออ เรายังไม่รู้รหัสเลยเนี่ย กูเริ่มหนาวเนี่ย โอ้ย อือหือ ต้องไปทางไหนเนี่ย ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต อืม ตู้นี้เรายังไม่ได้ซ่อนนะฮะ เราลอง เราลองไปซ่อนในห้องน้ำก่อน แล้วค่อยไปซ่อนในตู้นะฮะ ตู้ข้างซ้ายนะฮะ ไปเลย อุ้ย เชี่ย no stay away โอ้ย ไปแล้ว กูซ่อนในห้องน้ำ ห้องน้ำแห่งนี้นะฮะ ซ่อน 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 หาไม่เจอหรอก เนียนเนียน กูเป็นกิ้งกือเว้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย อืมหืม ตู้นี้ก็ได้ฮะ ตู้นี้แม่ง อิเชี่ยไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว บูท อุ้ยเชี่ย ติดติด เซฟ เซฟอัดหน้า เซฟอัดหน้าเลยมึง เฮ้ย ได้ข่าวมึงแฟบเก่งนะ เห็นน้ำข้างบนห้องสมุดน่ะ ห้องหนังสือ ห้องหนังสือ ห้องสมุด เออ ห้องสมุดก็ถูกแล้วนี่ เฮ้ย ห้องหนังสือจะถูกกว่านะฮะ เออ ไปเหอะ ไปเหอะ เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา ซ่อนในนี้ เราต้องหลบนะฮะ อย่านะ อย่านะ เออ อื้อหือ ตู้นี้นี่มันฆ่าได้ไปเลยนะฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงจะเก่งอะไรปานนั้น มึงเป็นโคนันเลยฮะ อืม น้ำลายแม่งไหลตลอดเลย ใช้ไมค์ใหม่ฮะ เอา มันให้กดเลยเนี่ย ไม่รู้อะ มามามา เอาใหม่ เออ ห้องไหนวะครับ เฮ้ย ห้องนี้ อ๋อ ล็อก เอาขึ้นไป แล้วลงมาอีก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ทำไมมันอืดจัง กูตกในสภาวะเดียวกับมึงอะ ไอ้เหี้ย อย่านะเว้ย เออ ได้อีกแล้วอะ เราต้องไป อุ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยมึง เฮ้ย ไปที่ไหนดี ไปที่ไหนดี ไปห้องญี่ปุ่น ห้องญี่ปุ่นมีอีกที่หนึ่ง ห้องญี่ปุ่น ไอ้เหี้ย เสือกต้องมาให้อ้อมอีก กูออก แล้วกูมาเข้าใหม่ เฮ้ย ทำไมมันไกลเองอะ อืม มึงไม่มีตีนไม่มีขาทำไมมึงเปิดประตูได้วะ อุ้ย อื้อหือกำลังพูดเนี่ย ไร้มารยาทจุงเบอร์ โซฟา โซฟาซ่อนได้ไหม ไอ้เหี้ยเสียงแม่งหลอนกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวนะฮะไปเลี้ยว ไอ้เหี้ยมันล็อกเอ้ยเอ้ยทำไมเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ ทำไมเป็นภาษาญี่ปุ่นวะสเตรองไปแล้วไปแล้วมือไม่ได้แดก ทางไหนที่จะพอซ่อนได้ไอ้เหี้ยลืมไปล็อก เอ้ยเชอะ จะได้ป่าวะเนี่ย มีห้องไหนบ้างวะตะกี้ผมจำไม่ได้มันจะมีที่ไหนที่ให้ซ่อนอีก เออ เออแล้วไง อืมหือ เฮ้ย ไหนวะ มีไหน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  ไหนวะ มีไหนมีไหนพลานอยเอกไอ้เหี้ย ไอ้สัส เกมมีไหนวะ พลานอย ย้ายที่ไปไว้ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเก็บไว้ในได้ดีเสือกไปค้นหาได้ได้สี่ โอ้ Hiding spot ตรงนี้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 เอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ได้อุ๊ยเตียงนอน เตียงนอนได้ <gasps> เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วมึง มามาเจอแล้วเจอแล้วกูรู้ว่าไปซ่อนที่ไหนอะ เตียงนอนกูอะไอ้เหี้ย อืมหวานหมูเลยเนี่ยเตียงนอนห้องครัวกับ เออเตียงนอนกับห้องครัว ได้ได้ได้ไปนะเตียงนอน เตียงนอนเตียงนอน เตียงนอน นอน นอนหลับครับนอนหลับทับสิทธิ์ ไม่แค้นละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหนาวไอ้สัตว์อืม อืม เต็มเตียง <laughs> เต็มเตียง ต่อหน้าต่อตา อืมมีห้องครัวอีกนะฮะห้องครัวแต่ไอ้เหี้ยนี่มันดักหน้า เฮ้ยแต่ผมสงสัยที่นี่นะฮะที่ที่เราไปเปิดใหม่นะฮะ คือมันจะเสียงดังมากเลยเนี่ย ออกไปเถอะ นะ ออกไปเถอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมไม่ได้ยินอะ แต่ผมก็ไม่กล้าจะเร่งเสียงนะฮะ เอาเร่งสุดแล้วเนี่ย อ้าว เช้าวันถัดมานะฮะ นาฬิกาก็ยังคงเก้าโมงเหมือนเดิม <coughs> ผมนั่งเล่นนะฮะ ไอ้เชี่ยก็นั่งเล่นอยู่แล้ว ไม่ผมหมายถึงว่าผมนั่งกว่าต่ำกว่าคอมนะฮะ เพราะว่าผมกลัวจัดนะฮะ Morning เช้าอ่ะเนี่ย อือหือ ไอ้เหี้ยดังกว่าเดิมอีก No อืม ฉันไม่สามารถยืนได้เลย เฮ้ย Ghost I'm calling mom ฉันต้องโทรหาแม่ and ต้องไปบ้าน อืม ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ มึงได้คิดได้ตั้งแต่วันแรกนะ เจอมาสองรอบติดเลยเนี่ยฮะ โอ้ เซฟ เราต้องหาโน้ตอะไรที่พอจะเป็นโน้ตนะฮะ มีสวิตช์ไฟ ห้องนี้ เนี่ยตะกี้ผมมันเป็นภาษาญี่ปุ่น เอ้า ตอนนี้ก็เป็นอยู่ กูจะไปรู้ภาษามึงไหมเนี่ย โอ้อืม ไปหาโทรหาแม่นะฮะ อ้าว ห้องครัว อืม อือหือ กดเบอร์แบบ ตูดตูดตูด เอ้า ตัวเลขบ้านพี่มึงมีแค่นี้เหรอ Hello มิกิ แม่พูดแล้ว มีปัญหาอะไรไหม เธอต้องการอะไรบ้าง มิกิ ทาคามุระ ขอโทษ ฉันไม่สามารถกลับไปบ้านได้ อะไรไม่รู้ ฮะ What are you talking เธอพูดอะไรเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออ ฉันไม่รู้ ฉันคิดอะไรไม่ออก อะไรวะ ผม <laughs> อ่านไม่ค่อยจะได้ It's too late for that now นี่มันสายมากแล้วนะ อืม Don't call me about this stuff. Goodbye เอาไอสัตว์วางตัดหน้ามึง อือหือ พอดูไอ้ดู ฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย แล้วกูจะไปรู้อ่ะ มึงต้องทำอะไรอ่ะ ไปอาบน้ำอ่ะ เออ อืม ดูรูปภาพ ล้างหน้าล้างตาไหม หรือกินข้าวอ่ะ ลองเปิดประตูออกไป ถ้า Game Horror ออกประตูไปได้นี่คงไม่ใช่ Game Horror นะฮะ นี่มันกี่นาทีเนี่ย อืม ก็กูจะอาบน้ำอ่ะ ไปทำอะไรวะ ลองไปห้องนี้ดู เปียโนนะ เปียโนไม่มีอะไรแล้ว อืม ก็ไม่มีอะไรอ่ะ มีตุ๊กตาหมีไปกอดได้ปะ อือหือ ไม่มีอะไรให้เลยนะฮะ คือแบบเกมนี้มันไม่ใช่สุ่มเอา horror ออกมาไง คือมันจะมาตามสคริปต์นะครับ ซึ่งแบบเราต้องรอจนกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันถึงจะออกมา ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร กระเป๋าเรามีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย มีกุญแจที่ไหนสักที่ด้วยเนี่ย เฮ้ย ข้างบนนั้นห้องน้ำลืม ปิดล็อกเก็ต นี่ นี่ โอ้โห เจอห้องนอนครับ เตียงสีฟ้าด้วย นอนได้ป่ะ อยากนอนแล้วเนี่ย มีตุ๊กตาฮะ อืม แล้วมีอะไรให้วะเนี่ย อุ๊ย เสียงอยู่ที่ไหนวะ น่าจะห้องครัวนะฮะ อ้าว ไม่ใช่ ตรงนี้นี่วะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอเปิดเซฟไปดูก่อน ผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ตุ๊กตามันเคยหล่นหรือเปล่า นั่นไง มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เจอขยะ เจอในขยะครับ ไม่ใช่เจอขยะ อืม ฉันไม่สามารถอยู่ได้ในความมืด ฉันต้องการแสงไฟนะฮะ ฉันเดินทางกลับไปไม่ได้แล้ว อะไรวะ อืม แสงไฟเหรอ ก็มีโคมไฟอยู่นี่ไง อืม อืม ลองไป อืม มีอะไรบ้างวะที่จะ ไม่มี จานชาม อ้าว อ้าว ไม่ไปที่ไหนวะเนี่ย ห้องนี้ก็มีแต่คอมอะ ไลท์ ไอ้เหี้ยไลท์ก็ไม่มีตัว H ด้วยนะ A B C ดักหน้าไหม อะไรเรา ทากิ อืม สัตว์ โอ เอ็ม จี ชุด ไม่ใส่ดัก ไอ้เหี้ย ไปที่ไหนดีวะเนี่ย ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย อะไร เปิดดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไร ปิดดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นดิ อ้าว ออฟไง ปิดไฟ กูปิดมาหลายรอบแล้วเนี่ย อืม ลองไปดูห้องเดิมนะฮะ ห้องที่เราเปิดได้เมื่อกี้นะฮะ นี่ไง อืม ไม่ไปทำอะไรวะ อืม ไม่มีอะไรนะฮะ งั้นก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไว้ดูว่าบ้านหลังนี้แม่งจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เฮ้ย แปลกๆนะ เราเดินออกทางข้างขวานะฮะ มันออกมาจากด้านบน ไอ้เหี้ยเอ้ย จะให้กูสับสนไปไหนวะเนี่ย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ